พี่ใหม่มาพ้อเห็ดถั่วพี่น้องเลยขึ้นหลายๆ ป๊าดเป็น10ดอก แต่พี่ใหม่บ่เอาดอกมันติดถนน มันติดถนน เห็นบ่ ดอกใหญ่ๆพี่น้องดอกเป็น10หนึ่งเนื้อสีนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15ป๊าดเกือบ20ดอกเพิ่นได้พี่น้องพุ่มเลยนะมึงเนี่ยนี่ พี่ใหม่เสียไหมเห็นบ่ เห็ดถั่ว แต่มันติดถนนพี่ใหม่บ่เอาเห็นบ่พี่น้องมันติดถนนนี่เนี่ย มันติดถนน นี่เห็ดถั่วน้องละตีน้องกลมพี่ หลายคัก เห็นบ่ โอ้ถ้าไปติดถนนเนี่ยพี่ใหม่เอาไปแกงกินใส่ผักสะแงงผักอีตูแล้วพี่น้องแกงอิ่มพุ่นเด้อนี่เด้อ20ดอก นี่เห็นบ่ เห็ดถั่ว เพราะว่าหน้านี้เห็ดถั่วกำลังออก เนาะเห็นบ่พี่น้อง แค่นี้ก็นอจ้ะ ฮะ มันเป็นยังโทรศัพท์พี่ไม้ก็ยังมืดๆพี่น้องแค่นี้ก็นอพี่ไม้ไทยเบิ่ง บ๊ายบายจ้า